ดอยหลวงสูงสง่า ธาราสองสาย หลากหลายประเพณี สี่เผ่าพี่น้อง แดนทองเกษตรกรรม อำเภอดอยหลวงมีพื้นที่ในความรับผิดชอบจำนวน 33 หมู่บ้าน 3 ตำบล และ อปท. 3 แห่ง นางนงคราญ เจริญภักดี พัฒนาการอำเภอดอยหลวง และทีมงาน ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติงาน การส่งเสริมการเรียนรู้ และการมีส่วนร่วมของประชาชน ภายใต้แนวคิด มนุษย์ทุกคนมีเกียรติ มีศักดิ์ศรี และสามารถพัฒนาได้ถ้าได้รับโอกาส ได้กำหนดการพัฒนาแบบองค์รวมให้ครอบคลุมทุกกระบวนงาน คืองาน งบ ระบบ คน เพื่อมุ่งสู่องค์กรที่ทันสมัย มีศักยภาพ สามารถออกแบบงานที่มีประสิทธิภาพ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชน จึงได้ขับเคลื่อนงานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาว ก้าวสู่ปีที่ 2 โดยมีประเด็นการพัฒนา 5 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานดี มีการประชุมทบทวนผลการดำเนินงาน เพื่อวิเคราะห์ปัญหา ร่วมหาแนวทางแก้ไขปัญหา และกำหนดแผนการดำเนินงาน เป็นประจำทุกเดือน โดยยึดหลักการทรงงานของรัชกาลที่ 9 คือเข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา ด้านที่ 2 การประสานงานดี มีการประสานงานภายในเครือข่าย เช่น เครือข่ายสตรีตำบล เครือข่ายผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอ และเครือข่ายพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล รวมถึงการภาคีความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆ ด้านที่ 3 บุคลากรดี มีการมอบหมายงานตามความถนัด และความสามารถของพัฒนากรแต่ละคน เพื่อให้การขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาชุมชนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เน้นการทำงานเป็นทีม ดำเนินกิจกรรมตามแผน และมีการสร้างความผาสุกในองค์กรอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 4 การบริการดี ให้ความสำคัญในการอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่มาติดต่องาน เน้นการสร้างความประทับใจ โดยยึดหลักธรรมาภิบาล และยังมีการปรับปรุงดูแลสำนักงานให้มีความสะอาด น่าอยู่ มีการบริการทางวิชาการ การร่วมเป็นวิทยากร และร่วมกิจกรรมของชุมชน ด้านที่ 5 ประชาชนมีคุณภาพชีวิตดี มีการขับเคลื่อนตำบลเข้มแข็ง ตามแนวทางกรมการพัฒนาชุมชน ดำเนินกิจกรรมพัฒนาชุมชนตามตัวชี้วัด นำนวัตกรรม และองค์ความรู้ มาใช้ในการดำเนินงานขององค์กร มีการทำ After Action Review และมีการถอดบทเรียนกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ 10+1 ประเด็นเน้นย้ำของอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ประเด็นที่ 1 การพัฒนาศักยภาพศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อำเภอดอยหลวงมีพื้นที่โคกหนองนาโมเดลทั้งหมด 7 แห่ง มีการจัดตั้งเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลระดับอำเภอ มีการประเมินศูนย์การเรียนรู้ครบทุกแห่ง ผลการประเมินอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 2 การสร้างความมั่นคงทางอาหาร มีการรณรงค์การปลูกผักจาก 10 ชนิด เป็น 30 ชนิด ครบทุกครัวเรือน มีการจัดทำวีดิทัศน์ เส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เส้นทางที่ดีที่สุด และเส้นทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เส้นทางที่ต้องพัฒนา มีการดำเนินการจัดตั้งศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์และต้นกล้า มีการดำเนินกิจกรรม 1 อำเภอ 1 กิจกรรม เสริมทักษะชีวิตวิถีใหม่ เยาวชนไทยสร้างอาหารเป็น มีการปลูกผักในวัด และศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ผลการประเมินอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 3 โครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก มีกิจกรรมส่งเสริมการใช้และสวมใส่ผ้าไทยทุกวัน จัดทำคอนเทนต์ผ้าไทย เผยแพร่ผ่านช่องทางไลน์และเฟซบุ๊ก มีการส่งเสริมการย้อมสีธรรมชาติ ปลูกพืชที่ให้เส้นใย ส่งเสริมช่องทางการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ มีรายได้จากการจำหน่ายผ้าไทยเพิ่มขึ้นจากปี 2566 ไตรมาสละไม่น้อยกว่าร้อยละ 4 ผลการประเมินอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 4 ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอดอยหลวงมีครัวเรือนยากจนเรื่องรายได้ ตามข้อมูล TP-MAP จำนวน 12 ครัวเรือน มีกิจกรรมให้ความช่วยเหลือ ได้แก่ การส่งเสริมอาชีพเลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา อาชีพจักสาน และส่งเสริมการสร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TP-MAP ปี 2566 ผ่านเกณฑ์ จปฐ. ครบทั้ง 12 ครัวเรือน ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 5 โครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ ส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งทุน มีการส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์โอท็อป ด้วยการเข้ารับการฝึกอบรม ตามที่กรมพัฒนาชุมชน และตามที่หน่วยงานอื่นๆ จัดขึ้น มีการส่งเสริมช่องทางการตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ B ประเด็นที่ 6 กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ได้รับงบประมาณจัดสรรเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 600,000 บาท ดำเนินการปล่อยให้กู้ยืมจำนวน 2 ราย เพื่อนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงจิ้งหรีด และแปรรูปผลิตภัณฑ์ปูนา รวมเป็นเงิน 370,000 บาท คงเหลือเงินทุนหมุนเวียน 230,000 บาท ปัจจุบันมีกลุ่มกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนจำนวน 9 กลุ่ม และมีการติดตามหนี้อย่างสม่ำเสมอ เป้าหมายการเพิ่มจำนวนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอดอยหลวงจำนวน 330 คน มีสตรีมาสมัครแล้วจำนวน 181 คน คิดเป็นร้อยละ 54.85 มีกลุ่มอาชีพสตรีนำผลิตภัณฑ์มาลงทะเบียนโอท็อปจำนวน 5 ผลิตภัณฑ์ ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ B ประเด็นที่ 7 คลิกชุมชน มีการขับเคลื่อนการใช้ประโยชน์แพลตฟอร์มบริการดิจิทัล คลิกชุมชน เรียนรู้ ดูเที่ยวไปกับคลิกชุมชน จำนวนเป้าหมายตำบลละไม่ต่ำกว่า 10 ดาวน์โหลดต่อเดือน ผ่านเวทีการประชุม การฝึกอบรมต่างๆ และมีการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ช็อปชุมชน และบริการอื่นๆ ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 8 การบริหารจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน มีการประชุมสร้างความเข้าใจให้แก่อาสาสมัคร ในการจัดเก็บและบันทึกข้อมูล มีการรับรองคุณภาพของข้อมูล จปฐ. ระดับอำเภอ ด้านรายงานประชากรต่างๆ ระดับความเชื่อมั่นในคุณภาพข้อมูล จปฐ. อำเภอ เฉลี่ยร้อยละ 100 ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 9 กองทุนชุมชน อำเภอดอยหลวงได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนชุมชน ตามตัวชี้วัด ดังนี้ 1. การส่งเสริมการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตในหมู่บ้าน กขคจ ที่มีผลการประเมินระดับ 3 2. ผลการเพิ่มจำนวนสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ร้อยละ 1 ของประชากรที่ไม่ได้เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ปัจจุบันมาสมัครเป็นสมาชิกแล้วจำนวน 330 คน คิดเป็นร้อยละ 3.03 ของจำนวนคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิก ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ A ประเด็นที่ 10 บริษัทประชารัฐรักสามัคคี วิสาหกิจเพื่อชุมชน จำกัด อำเภอดอยหลวงมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน 2 กลุ่ม ได้แก่ ผลิตภัณฑ์กาแฟภูเขาหลวง และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปูนา ได้สนับสนุนการกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ และมีการติดตามผลการดำเนินงานของกลุ่มเป้าหมายอย่างต่อเนื่อง ผลการดำเนินงานอยู่ในระดับ A การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 อำเภอดอยหลวงได้นำโมเดล พช เชียงราย องค์กรคุณธรรม และแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมระดับจังหวัด มากำหนดเป็นกรอบแนวทาง เพื่อจัดทำแผนการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมระดับอำเภอ และกำหนดผู้รับผิดชอบในแต่ละแผนงานกิจกรรม ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านความพอเพียง อำเภอดอยหลวงดำเนินโครงการ 1 เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน 1 ครัวเรือนยากจน บุคลากรในสังกัดได้คัดเลือกครัวเรือนยากจนที่จะพัฒนาคนละ 1 ครัวเรือน รวม 3 คน 3 ครัวเรือน โดยได้ประสานหน่วยงาน ภาคีเครือข่ายร่วมให้การสนับสนุน โดยใช้กระบวนการ 4 ท คือทักษะ ทัศนคติ ทรัพยากร และทางออก สนับสนุนครัวเรือน 3 สร้างทางรอดสังคมไทย คือสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม และสร้างความมั่นคงทางด้านอาชีพ 2. ด้านวินัย โครงการออมเงินวันละบาท สร้างสุข สร้างรอยยิ้ม ส่งเสริมวินัยการออม อำเภอดอยหลวงมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจำนวน 3 ราย ได้นำกระปุกออมสิน ร่วมคิกออฟ ทุบกระปุกออมสิน สร้างสุข สร้างรอยยิ้ม ให้กับครัวเรือนยากจน อำเภอแม่สรวย จำนวน 1 ครัวเรือน เป็นเงินทั้งสิ้น 1,460 บาท 3. ด้านสุจริต อำเภอดอยหลวงมีบุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอจำนวน 3 คน ได้เข้าร่วมกิจกรรม ประกาศเจตจำนงสุจริต ร่วมลงนามและแสดงสัญลักษณ์ ประกาศเจตนารมณ์ สุจริต โปร่งใส พช เชียงรายใสสะอาด และ No Gift Policy การลงนามรับทราบ ภาพแสดงเชิงสัญลักษณ์ และมีการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกให้กับประชาชน 4. ด้านจิตอาสา อำเภอดอยหลวงได้ร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำบุญ การบำเพ็ญประโยชน์ในวันสำคัญต่างๆ โดยมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 3 ราย 5. ด้านกตัญญู บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เนื่องในวันสงกรานต์ระดับจังหวัดและระดับอำเภอ จัดและร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคี สร้างความมั่นคงทางอาหาร ปลูกผักสวนครัว ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน มีการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสน์ กษัตริย์ โดยการเข้าร่วมในพิธีต่างๆ ที่อำเภอจัดขึ้น มีการประชาสัมพันธ์การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมเป็นประจำทุกเดือน และมีการถอดบทเรียนในการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมของอำเภอจำนวนหนึ่งเรื่อง ทำให้เกิดองค์ความรู้ และนำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดดาวก้าวสู่ปีที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ของอำเภอดอยหลวง ภายใต้วิสัยทัศน์ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้งานมีประสิทธิภาพ เกิดความมั่นคง พัฒนาองค์กรให้ทันสมัย มีสมรรถนะ มีธรรมาภิบาล บุคลากรมีอุดมการณ์ เชี่ยวชาญในงานพัฒนาชุมชน สู่เป้าหมายในการพัฒนาที่ยั่งยืน ชุมชนบริหารจัดการตนเองได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประชาชนมีความสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น